หมดแถวตรง
เวลาแปดนาฬิกา
แสดงความเคารพธงชาติตรงหน้านิหัต
เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ทำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยใจล้วนไม้ รักสมัคร ที่ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครคุกคี สละเลือดทุกชาติชาติ เรื่องประเทศไทยทวีมีชัยชโย
ข้าราชการตำรวจกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณพร้อมกัน ข้าพเจ้า จะ
จงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา
พระมหากษัตริย์
และรัฐธรรมนูญ
ข้าพเจ้า จะ
ยอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อระงับทุกข์และบำรุงสุขให้แก่ประชาชน ตามหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ข้าพระพุทธเจ้า พันตำรวจเอกวรชัยบางยี่ขัน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองเลย ในนามของข้าราชการตำรวจภูธรจังหวัดเลย ขอกราบถวายบังคม แสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้ง ในการเสด็จสวรรคตของ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระองค์ทรงเป็นแม่ของแผ่นดิน ผู้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจ นานาประการ เพื่อประโยชน์สุขแห่งพระสงฆ์นิกรชาวไทย พระราชหฤทัยเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตา ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ เพื่อความเป็นอยู่ของราษฎร ทั้งด้านการส่งเสริมศิลปะหัตถกรรม การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกภูมิภาค พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างแห่งความเสียสละ ความเข้มแข็ง และความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ คุณูปการของพระองค์ จะสถิตอยู่ในใจ ของปวงชนชาวไทยตราบนิรันดร์ ข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าถวายความอาลัย และขอถวายพระพรชัย แด่พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ขอพระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าพันตำรวจเอกวรชัยบางยี่ขัน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองเลย ในนามของข้าราชการตำรวจภูธรจังหวัดเลย ทุกท่าน ยืนสงบนิ่ง เก้าสิบสาม วินาที ขอบคุณครับ กล่าวตามข้าพเจ้า พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน
พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน
และพวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม
และพวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม
พวกเราจะจงรักภักดี
พวกเราจะจงรักภักดี
ปกป้องเทิดทูนสถาบัน
ปกป้องเทิดทูนสถาบัน
ชาติ ศาสนา
ศาสนา
และพระมหากษัตริย์
และพระมหากษัตริย์
อย่างเคร่งครัด
อย่างเคร่งครัด
ครับทั้งหมดตรงหน้า ยัด วรพุทธเจ้า เย็นศิราพ่อพระบริบาล ผล พระคุณรักษา วังพระหฤทัย สุขจะถวายชัย ชัยโย